สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Soul Reaper นั่นเอง สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง เจ็ด ตัวละครเลือกตัวไหนดี ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม Bleach Soul Reaper ผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ ACK Game Topup Center จดทะเบียนบริษัทสะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอน ร้านเปิดบริการ สิบ โมงถึงตีสองทุกวันนะครับ สามารถติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเริ่มต้นเล่นเกมไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ตัวเกมจะมีให้เราเปิดกาชา และมีการันตีใน สามสิบ ครั้งแรก โดยเราสามารถเลือกตัวละครได้ เจ็ด ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวละคร เจ็ด ตัวที่ว่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือหัวหน้ายมทูตนั่นเองนะครับ ประกอบไปด้วยอิชิน หรือว่าพ่อของอิจิโกะนะครับ ซุยฟง งิน โคมาบุระ โทเซน มายุริ และจูชิโร่นั่นเอง จากในตู้การันตีนะครับ ผมมีตัวละครครบทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะจัดตามการใช้งานจริงๆของผมเลยนะ ในการเคลียร์เนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับ ว่าควรเลือกตัวละครไหนลงทีมก่อนเป็นอันดับแรก ตัวละครแรกที่เราควรเลือกมากที่สุดนะครับ ก็คือซุยฟงสาย damage นั่นเอง ซุยฟงนะครับเป็นสาย damage ที่แรงที่สุดจาก เจ็ด ตัวละครนี้นะครับ แต่ skill เนี่ยจะเน้นไปทางเป้าเดี่ยวนะ โดยการแปะเอฟเฟกต์ผีเสื้อเพื่อให้เกิด critical นะครับ ส่วน passive เนี่ยจะเพิ่ม damage หลักให้กับซุยฟงนั่นเอง และเป็นตัวละครที่ควรจะปั้นให้ขึ้น สี่ ดาวตัวแรกนะครับ เพราะว่า สี่ ดาวเนี่ยซุยฟงจะมี skill พิษนะ ส่วนระดับ ห้าถึงหก ดาวนะครับ ยังไม่จำเป็นมากนัก เพราะว่า ห้า ดาวอ่ะจะได้ damage ส่วน หก ดาวจะได้พลังป้องกัน ซึ่งทุกตัวละครเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นหลักๆเนี่ยเอาตัวละครขึ้น สี่ ดาวก่อนก็พอ อ่าประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครที่สองนะครับ ผมแนะนำเป็นสายแทงนะ ซึ่งจะมี สาม ตัวละครให้เลือกนะครับ หนึ่งเลยคือโคมาบุระ สองเลยคือพ่ออิจิโกะนะครับ สามคือจูชิโร่ ตั้งแต่ตัวที่สองเป็นต้นไปอ่ะ คือมันไม่ได้มีการันตีนะครับ มันจะการันตีแค่ระดับ เอ เอส อาร์ บวก หมายความว่ามันอาจจะสุ่ม หนึ่งในเจ็ด ตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ว่าเราจะได้ตัวที่ต้องการเป๊ะๆหรือเปล่านั่นเอง ฉะนั้นก็เลยมี สาม choice ให้เลือกนะครับ แต่ถ้าให้เลือกได้เนี่ย คือผมแนะนำโคมุระตัวแรกแล้วกัน เพราะว่าตัวโคมุระเนี่ยเป็นตัวที่ทนมือทนเท้ามากที่สุดนะครับ เพราะว่ามี skill เด้งเลือด เพิ่มพลังป้องกัน แถมมี skill buff เพิ่มบล็อกให้กับสายป้องกันในทีมตัวเองด้วย และมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ศัตรูแถวหน้าฝ่ายตรงข้ามด้วย และพอโคมาระเนี่ยขึ้น สี่ ดาวอ่ะจะมี skill สะสม stack ลดความเสียหาย และสะท้อน damage ได้ด้วยนะครับ ถือว่าดีทุก skill และมีประโยชน์ต่อทีมมากนะครับสำหรับตัวโคมาระเอง ตัวละครที่ สาม ที่ผมแนะนำนะครับก็คืองินสาย damage นะครับสำหรับงินเนี่ยด้าน damage จะเป็นรองซุยฟงนิดหน่อยนะครับ แต่สามารถ combo ด้วยกันได้ดี skill ของงินน่ะจะเน้นเป้าเดี่ยวเหมือนกัน มี buff เพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์จาก skill ส่วนอีก skill นะครับ ถ้าเป้าหมายเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน passive เนี่ยก็เหมือนซุยฟงนะ คือเพิ่ม damage ส่วนปัจจัยสำคัญคือเมื่อขึ้น สี่ ดาวเนี่ยจะสามารถ combo กับซุยฟงได้ทันทีนะครับ ด้วยความสามารถโจมตีศัตรูในรอบถัดไปเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์และเอฟเฟกต์นี้จะอยู่นาน สอง turn นะครับ จุดสำคัญเลยคือ skill นี้เนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับเป้าหมายที่ติดพิษนั่นเอง หมายความว่าถ้าซุยฟง สี่ ดาวมี skill พิษใช่ไหมก็จะมา combo กับงิน สี่ ดาวได้ เพราะว่างินเนี่ยจะตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากพิษของซุยฟงประมาณนี้อ่ะไม่งงเนาะ ตัวละครที่ สี่ ที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือมายุรินั่นเอง เหตุผลสั้นๆเลยครับมายุริเนี่ยจะมี skill หมู่นะครับและมีโอกาสติดพิษ ซึ่งเอามา combo กับงินได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และเมื่อมายุรินะครับขึ้น สี่ ดาวจะสามารถคืนชีพได้ หนึ่ง รอบด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะไล่มาเป็นพ่ออิจิโกะนะครับ ตามด้วยจูชิโร่ท้ายที่สุดนะครับเป็นโทเซนนั่นเองสำหรับ สาม ตัวละครหลังเนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่า skill ก็เฉยๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เจ็ด ตัวละครเนี้ยยังไงเราก็มีครบแน่ๆอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจะทำตัวไหนตันได้ก่อนนะครับ ถ้าเปิดได้ตัวซ้ำก็จะทำได้ไว ฟาร์มเศษเนี่ยก็จะได้ช้าหน่อยแค่นั้นเอง ส่วนตัวละครที่โหดๆนะครับ อย่างหัวหน้ายมทูตตัวอื่น ที่ไม่ได้อยู่ในตู้ธรรมดานะครับ ก็จะมีตู้ raid ประจำเดือนอะไรเงี้ยให้เราเปิดกันนะครับ แต่ว่าตั๋วกาชาเนี่ยจะให้มาค่อนข้างจำกัด เอาง่ายๆเลยคือต้องเป็นสายเติมซะส่วนใหญ่ถึงจะหาได้นั่นเองนะครับ แต่ เจ็ด ตัวละครหลักนี้ก็สามารถเคลียร์ด่านได้เรื่อยๆ ขอแค่เราอัพเลเวล อัพ skill อัพบังไคได้ พลังสูงพอก็ผ่านด่านได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวละครในตู้ raid อ่ะคงไปวัดกันใน meta พี วี พี ซะมากกว่านั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิป เจ็ด ตัวละครเลือกตัวไหนดี หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า